อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับช่วง Ramadan Business and Variety ผมมาที่นี่ครับที่ ไก่อบโอ่งครับอะฮ์ลัมไก่อบโอ่งของดีเมืองจะนะนะครับ ซึ่งแต่ละวันนั้นถือได้ว่า ไก่อบโอ่งที่นี่นี่นะครับ มีผู้คนแวะมามากมายเลยทีเดียวครับจอดรถเป็นแถวยาวเลย จุดเด่นของที่นี่เป็นอย่างไรบ้างความเป็นมาธุรกิจที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะได้ไปคุยกับทางเจ้าของร้านอะฮ์ลัมไก่อบโอ่งนะครับ นั่นก็คือบังกอซาลีนะครับบังกอซาลีอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับอยู่ที่หน้าไก่อบโอ่งเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับบังครับ
อะลัยกุมสลามครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สถานการณ์เยอะมากเลยผมเห็นคนวันนี้นะ
อัลฮัมดุลิลละครับอัลฮัมดุลิลละ
ครับแต่ละวันเนี่ยก็มี
ครับอัลฮัมดุลิลละ
คนมาใช้บริการมากมายเลยเกินนะครับ อยากให้พูดถึงความเป็นมานิดหนึ่งร้านก่อนที่จะมาเปิดร้านไก่อบโอ่งเนี่ยบังทำอะไรมาบ้าง
อ๋อเดิมที่ ก่อนที่จะมาเปิดร้านไก่โอ่งอะฮ์ลัมไก่โอ่งของดีเมืองจะนะ
ครับ
ผม เป็นคนที่ขายไก่เป็นไก่สดและ
อ๋อ
ชิ้นส่วนไก่
ครับ
คือประกอบอาชีพ เกี่ยวกับการค้าขายไก่อยู่แล้ว
ครับ
ครับก็เลยมาเจอวิกฤตโควิด
ครับ
จากเดิมเนี่ยผมขายไก่สดไก่เป็นวันละประมาณ
อ๋อ
1,000 ถึง 2,000 ตัวคือปกติอยู่แล้ว
ครับ
พอมาเจอโควิดเนี่ยมันยอดขายมันเหลือประมาณ100 ถึง 200 ตัว
อ๋อครับ
คือตลาดมันพากันปิดหมด
ครับ
เราก็อยู่ไม่ได้เราก็เลยต้องหาอะไรที่ต้องทำเสริมอีกอย่างหนึ่งก็นึกขึ้นได้เรามีไก่เราก็นำมาแปรรูป
ครับ ครับ
นึกถึงการแปรรูปก็เลยเอาไก่มาแปรรูปเป็นไก่อบโอ่งแต่
อ๋อครับ
จริงๆแล้วช่วงนั้น ที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยมีคนที่เขาลำบาก
ครับ
เยอะมาก ทางร้านเรานอกจากจะ สารก้อนในส่วนของไก่สดให้กับคนมิสกีนแล้ว
ครับ
เราคิดว่าเราให้ไก่สดไปเราให้ไก่ที่สำเร็จรูปที่เป็นไก่โอ่งไปด้วยดีกว่า
อ๋อเขาได้กินเลย
ก็ใช่เขาได้กินเลย
อ่าครับ
ก็เลยทำไก่โอ่งขึ้นมา ทำแรกๆก็ไม่ได้คิดจะเป็นร้านใหญ่ตัวอะไร
อ๋อกี่องค์ครับตอนแรกกี่องค์มี
สององค์ครับ
อ๋อสององค์นะ
สององค์ครับ
ครับ
สองแค่สององค์
ครับทีนี้หลังจากนั้นกว่ามันจะใหญ่โตแบบเนี้ยมันต้องเป็นยังไงมันถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้ตอนนี้
จริงๆเราทำตอนแรกเนี่ย เราแจกด้วยขายด้วย
อ๋อครับ
ทำแจกด้วยขายด้วยทำให้ลูกน้องเราได้มีงานทำ คิดง่ายๆว่า วันนี้ถ้าเราไม่ได้ขายไก่สดเราแปรลูกน้องมาให้ได้มีอาชีพเสริมในการ ขายไก่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเอาไก่มาแปรรูปเป็นไก่โอ่งเนี่ย
ครับ
ให้ลูกน้องเราได้มีงานทำก่อนให้ได้อยู่ได้กันในช่วงนั้นก่อนแต่กำไรจะขาดทุนก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อครับ
ให้ได้อยู่ได้กันก่อนนะ
อ๋อก็คือว่าเห็นใจลูกน้องให้ลูกน้องได้ทำงาน
ใช่คิดแค่นั้น
ครับ ครับผมทีนี้ตอนนี้มีกี่องค์ครับตอนนี้จากสององค์
ตอนนี้เต็มที่ก็34 องค์ตอนนี้
อ๋อ34องค์ครับตอนแรกขายได้วันละกี่ตัวได้
วันแรกที่ผมขายโพสต์ ทางโซเชียล วันแรกประมาณ120ตัว
เอาวันแรกกันนะก็เยอะอยู่
ใช่เพราะเราขายด้วยแจกด้วย
อ๋อขายด้วยแจกด้วย
ครับ
ครับตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ตอนนี้ วันหนึ่งประมาณ
ยอดขายจริงๆตอนนี้ก็น่าจะแตะ 2,000 กว่าต่อวัน
ต่อวันนะ 2,000 กว่า
2,000 กว่าตัวต่อวัน
โอ้ 2,000 กว่าตัวนี่ฟาร์ม
ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับ
ช่วงเดือนรอมฎอนนะ
เดือนรอมฎอนครับ
โอ้ยฟาร์มหนึ่งเลยแสดงว่าขายเป็นฟาร์มเลยนะ
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องใช้ลูกน้องเยอะ
ก็ตอนนี้เดือนรอมฎอนเราใช้ลูกน้องทั้งระบบประมาณ 60-70 คน
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับเห็นว่าเกณฑ์การพิจารณาของลูกน้องเป็นยังไงบ้างมาที่นี่มันมีความต่างจากที่อื่นนะมีความต่างจากที่อื่นครับเกณฑ์พิจารณาลูกน้องทำงานที่นี่เป็นยังไง
ถ้าเป็นผู้ชายวัยรุ่น
ครับ
ต้องเป็นคนที่ลำบากก่อนเป็นคนที่สามารถมาทำงานที่นี่แล้ว
อ๋อ
มีรายได้จากที่ไปเลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้
อ๋อครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ม่าย
ครับ
เลี้ยงเดี่ยวมาทำงานที่นี่แล้วสามารถมีรายได้ไปเลี้ยงลูก ได้
ครับ
ถ้าเป็นคนแก่ก็ เอามาทำงานที่นี่แล้วเขาสามารถมี ตังเอาไปให้หลานไปโรงเรียนได้ก็คือหลักๆเกณฑ์การพิจารณาที่นี่ก็คือต้องลำบากก่อน
ครับ
ต้องลำบากแล้วก็ ต้องเป็นเด็กกำพร้า
อ๋อครับ
วุฒิการศึกษา ไม่ต้องครับ
อ๋อครับ ครับ
ต้องเป็นคนที่ลำบากแล้วก็เป็นเด็กกำพร้าเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับเกณฑ์การพิจารณาทำงานที่อะฮ์ลัมไก่อบโอ่งนะครับ ที่อื่นมีรถยนต์ต้องพิจารณาเป็นพิเศษจบปริญญาตรีต้องพิจารณาเป็นพิเศษที่นี่
ลำบากต้องมาก่อน
ลำบากครับลำบากพิจารณาเป็นพิเศษเด็กกำพร้าพิจารณาเป็นพิเศษคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพิจารณาเป็นพิเศษมาได้เลยที่นี่นะครับตอนนี้ครับ 2,000 กว่าตัวที่ขายได้อยู่ในแต่ละวันจุดเด่นของไก่อบโอ่งที่เนี่ยนี่ผมดูแล้วนี่คนมาเนี่ยเห็นไหม คนมาเนี่ยเยอะแยะมากเลยไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมนะ
จุดเด่นหลักๆผมว่าน่าจะมาจากสามประการ
พี่ครับ ครับ
หนึ่งเรื่องของราคา ที่นี่ไก่เริ่มต้นที่130 บาท140 150
ครับ
ผมถือว่าเป็นราคาที่คนทั่วไปเขาจับต้องได้
ครับ
คือการตั้งราคาของผม ครั้งแรกเลยที่ตั้งราคาเนี่ยผมคิดว่าคนที่หาเช้ากินค่ำเขาทำงานวันละ300 บาทเนี่ย
ครับ
เขากำเงินมาในตลาด300ซื้อไก่เรา130เขายังเหลือตังค์อีก170 ไปซื้อไข่
ครับ ไปซื้อปลา
ไปซื้อน้ำมันไปซื้อปลาเพื่อที่จะ ได้มื้อต่อไปอีกวันสองวัน
ครับ
เอาราคานี้แหละ130ถึง150เอาราคานี้พอราคาที่เขาจับต้องได้
ครับ
สองรสชาติให้เขา ซื้อไปแล้วเขากินได้ สามทำเลที่ตั้งที่นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ว่า คนแวะง่าย
ครับ
ประตูสู่3จังหวัดด้วย
ครับ
ครับด้วย3เหตุผลหลักๆเนี่ยทำให้
แต่ผมว่ามันต้องอร่อยด้วยนะถ้าไม่อร่อยเนี่ย <laughs> ใช่ไหมทีนี้สูตรเนี่ยสูตรเป็นยังไงสูตรคิดค้นขึ้นมาเองหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
สูตรคิดค้นกันมาเองครับสูตรเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายแค่เราทำช่วงแรกแล้วก็ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงเขาชิม
ครับ ครับ
พอเขาบอกโอเคได้แล้วก็ยึดตามนั้นนะครับแต่ว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบของดีทั้งนั้น
อ๋อครับ
ใช่ยิ่งเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างแพงหมดยกตัวอย่างยิ่ง มะนาวที่เราเอามาทำน้ำจิ้มเนี่ยแต่ก่อนเราซื้อกระสอบ300
ครับ
เดี๋ยวนี้ซื้อกระสอบละ1,000
อ๋อ
ก็ต้องใช้
ขึ้น เป็นเท่าตัวเลยอ่ะ
ไม่แต่ก่อนกระสอบ300 เดี๋ยวนี้กระสอบละ1,000ก็สองเท่าตัว
กว่า อ๋อ สองสามเท่าตัว <laughs> ครับ
ใช่แต่เราก็ต้องใช้เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีเปลี่ยน
แต่ราคาไม่ขึ้นเหรอ
ราคาไม่ขึ้นครับ
ราคาไก่ก็คือยังเหมือนเดิม
ใช่
ครับ
ราคาไก่เหมือนเดิมเราคิดว่า ถ้าเราไปขยับขึ้นก็มีผลกับลูกค้าอีกไม่ขอขยับขึ้นดีกว่าขายราคานี้แหละเอาเยอะเข้าไว้
ครับ
ลูกน้องเราได้มีงานทำแล้วก็ไก่เราขายได้ก็ได้แล้วครับ
อ๋อครับผมทีนี้แต่เปิดบริการเป็นยังไงแต่ละวันเนี่ย
คิดแค่นี้ เริ่มเปิดร้านใน 7:30
ครับ
ปิด 1 ทุ่มครับโดยประมาณ
ทุกวันไม่เว้นวันหยุด
ทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการ
อ๋อก็แวะผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะแวะมาได้เลยครับที่อะฮ์ลัมไก่อบโอ่งของดีเมืองจะนะ
ครับ
ทีนี้ครับ ทราบมาว่ามีกองทุนซะกาตด้วย ครับรายได้เขาเรียกว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคมด้วย
ใช่ครับ
ครับมีกองทุนซะกาตในการช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนยากจนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับเป็นยังไง
คือจริงๆที่ร้านเราเนี่ย ผมตั้งกองทุนซะกาตมาประมาณ10 ปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ผมเริ่มขายไก่สดตั้งแต่ที่ยังไม่มีไก่โอ่งนะ
อ๋อตั้งแต่ไก่สดเนี่ยก็ตั้งกองทุนซะกาตแล้ว
ใช่ใช่คือรายได้ทุกเดือนหักกำไรออกมาก็ดีดออก
ครับ
2.5%
ครับ
ก็จ่ายซะกาตไปในกลุ่มของอุสตะที่สอนศาสนา ในปอนอตาฟิตอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ในปอนอคนแก่ สองเด็กกำพร้ายากจนที่เข้าข่ายใน8จำพวก
ครับ
คนที่3ก็คือบุคคลมิสเกนทั่วไปคนยากไร้ทั่วไปที่เราดูแลอยู่ก็เริ่มดูแลมาประมาณ10 ปีก็เนื่องอัลลอฮ์ให้ กิจการของเรา คือเหมือนที่นบีบอกเหมือนที่นบีบอกแต่เรา
ครับ ยิ่งบริจาคก็อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนริสกีมากขึ้น
ยิ่งได้ ใช่ใช่ใช่ครับยังไงถ้าให้ผมพูดเป็น
นะครับ
ศัพท์วิชาการคือเราไม่มีความรู้
ครับเอาเนี่ยเอาไม่ต้องวิชาการเอาประสบการณ์เนี่ยไม่ใช่วินี่เอาประสบการณ์
ใช่แต่จากประสบการณ์ที่ประสบมาก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
ทีนี้ 2.5% รายเดือนใช่ไหม
ทุกเดือนครับ
หมายถึงทุกเดือนก็คือจ่ายเลยไม่ต้องรอให้ครบปี
จ่ายเลย ไม่ต้องรอครบปีครับดีดออกมาทุกเดือนเลยครับ
ครับ ครับทีนี้วันนี้ก็ขายได้ถือได้ว่าวันนึงเป็น 2,000 กว่าตัวเนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อน
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องของกองทุนซะกาตก็มากขึ้นกว่าเดิม
มากขึ้นมากขึ้น
ครับ
มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ตอนนี้ได้ไปช่วยเหลือยังไงบ้าง เพิ่มเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ หลักๆปะเนาะในแถวจะนะปะเนาะตาฟิตเนี่ยเกือบทุกปะเนาะที่ดูแลอยู่ที่เราดูแลอยู่
ครับ
แล้วก็มีอุสตะที่สอนศาสนาที่เรารู้จักก็พยายามดูแลอยู่
ครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าอุสตะในส่วนใหญ่รายได้ก็ไม่ค่อยพอใช่แล้วก็เข้าเกณฑ์เป็ดจำพวกที่รับซะกาตได้ด้วย
ใช่ใช่ ครับ
ก็พวกนี้ก็เราก็ดูแลอยู่
ครับ
แล้วก็เด็กกำพร้าเด็กกำพร้าที่ดูแลอยู่
ครับ ครับ บังกอสลีฝากบอกถึงผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับว่าจะแนะนำไก่อบโอ่งจะมาที่จะนะในมายังไงหรือใครผ่านพี่น้องผู้ชมทั่วประเทศกำลังติดตามรับชมอยู่
ครับสำหรับผมอะฮ์ลัมไก่โอ่งของดีเมืองจะนะถ้าเกิดว่าพี่น้อง ทั่วไป ผ่านมาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับทางร้านเรายินดีต้อนรับถึงไม่มาซื้อไก่มาว่าทานกาแฟก็ได้
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มาซื้อที่เราที่อื่นก็มีเยอะแยะครับไก่โอ่งก็อยากให้ไปช่วยอุดหนุนกันครับเพราะว่า ทุกๆที่ครับเขา ทำอาชีพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นเราเองก็ดีใจที่ได้เป็น แนวคิดที่ได้เป็นรูปแบบให้คนอื่นได้เอาไป ทำต่อ
อ๋อครับ
เพราะ ระยะหลังมานี้ก็เห็นหลายที่เขาเปิดกันก็อาทำละครับ
ครับ
ได้เป็นรูปแบบให้เขาครับแล้วก็อาทำละด้วยครับ
ครับก็เป็นต้นแบบให้เขานะครับเพราะว่าเมื่อ
ใช่ใช่ครับ
ทางบังกอซาลีมีอะฮ์ลัมไก่อบโอ่งซึ่งมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยพอไก่อบโอ่งมีชื่อเสียงคนอื่นก็อยากจะทำไก่อบโอ่งบ้างเขาเรียกว่ากระแสตรงนี้มันสามารถที่จะไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนอื่นด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่คือการมาพูดคุยนะครับวันนี้กับเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมนะครับนี่คือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับพูดจากใจจริงพูดจากประสบการณ์ของตัวเองที่บอกว่าไม่ใช่วิชาการตามจริงก็คือประสบการณ์นั่นแหละครับแต่ว่าจากประสบการณ์มาเป็นวิชาการวันนี้นะครับถือได้ว่ามีประโยชน์มากทีเดียวสำหรับทุกท่านนะครับที่รับชม การมาสัมภาษณ์พิเศษวันนี้นะครับกับบังกอซาลีอะฮ์ลัมไก่อบโอ่งของดีเมืองจะนะนะครับอย่าลืมพี่น้องผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับแวะผ่านมาทางภาคใต้นะครับอยู่ที่ถนนสายเอเชียเลยครับถนนสายเอเชียเลยที่จะเดินทางไปจังหวัดปัตตานีเข้าเมืองจะนะก่อนที่จะไปเข้าเขตปัตตานีครับอยู่ซ้ายมืออะฮ์ลัมไก่อบโอ่งของดีเมืองจะนะครับวันนี้ผมชาญวิทย์มาโซและก็บังกอซาลีต้องอำลาทุกท่านไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์